ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นรอกมือสองครับเป็นแบรนด์ของ Abu Garcia ครับ รุ่น Ambassadeur หกพัน ครับ สภาพก็ ยังดูดีดูสวยเลยครับ แขนหนอบแขนเป็นไม้นะ ก็ริ้วรอยก็ตามที่เห็นเลยครับ มีคลิกเสียงครับ รอบอยู่ที่ ห้าจุดสามต่อหนึ่งครับ ขนาด ใสๆนี่ครับยังมองเห็นชัดเจนครับ ผลิตเนี่ยครับ Made in Sweden ครับ ก็หมุนด้านหน้าลื่น ประมาณนี้ครับ การหมุนกลับทำงานปกตินะครับ free spool ก็ลื่นประมาณนี้ครับ สามารถปรับตรงนี้ได้นะ ชุดหัวเกียร์ซ้ายก็ ทำงานไม่สะดุดครับ ส่วนระบบเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับ มีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับ สนใจก็ ทักแชทสอบถามได้ครับ ดูคลิกเสียงครับ คลิกเสียงดังดีครับ